โอเคครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ Channel ดีๆอีกครั้ง Best AutoShop นะครับ ก็วันนี้เรามา ทดสอบนะครับ เครื่องสแกน ตัวเก่งนะครับในเครื่อง ห้า S F E นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กยี่สิบสอง pin นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้า Toyota มาแล้วก็ให้มาเลือกที่ยี่สิบสองนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น Engine นะครับ อ่ามันว่าให้เรา Connect อ่าเน็ตไม่มีนะครับไม่เป็นไร ใช่แล้วก็ ดี ที ซี Information นะครับเดี๋ยวดูว่าเข้าได้ไหมนะครับ ห้า S F E นะครับตัวนี้ ปลั๊กยี่สิบสอง pin นะครับ กรณีมีเครื่องสแกนตัวเก่งนะครับไม่ต้องช็อตขั้วนะครับ อ่าอ่ามันกำลังเริ่มนับนะครับ ยี่สิบสี่ สิบสอง อ่าสิบสี่แล้วกำลังเริ่มนับ โอเคเดี๋ยวมันจะมาสรุปเป็นโค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับอ่ามันสรุป มันช็อตรหัสเองแล้วก็สรุปมาเป็นโค้ดให้เรานะครับ โอเคมีสามโค้ดนะครับอ่านี่ก็ทดสอบนะครับอ่าเข้าปลั๊กยี่สิบสอง pin นะครับโตโยต้าเครื่อง ห้า S F E นะครับ ก็จบการรีวิวคร่าวๆนะครับหมอรถท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ